อยู่อย่างมีสติ ฝากกดติดตามรับฟังเรื่องเล่าสนุกๆแฝงสาระธรรมด้วยนะครับ ขอเชิญรับฟังเรื่องเล่าขนาดยาวระดับตำนานของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อาจารย์ใหญ่แห่งกองทัพธรรม ในช่วงที่ท่านออกธุดงค์เพียงลำพัง เพื่อค้นหาสัจธรรมในป่าดงดิบ ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า คืนทมิฬ ณ ถ้ำสาริกา การดวลจิตกับอสูรไพร บทนำ ดินแดนที่คนไม่กล้าเหยียบ ย้อนกลับไปเกือบร้อยปีก่อน ณ ถ้ำสาริกาจังหวัดนครนายก ในสมัยนั้นที่นี่คือนรกบนดินดีๆ นี่เองครับ ขึ้นชื่อลือชาเรื่องไข้ป่าหรือมาลาเรียที่รุนแรง ใครเข้าไปถ้าไม่ตายเพราะไข้ ก็ต้องตายเพราะเสือสมิง หรือเจ้าที่แรง มีพระธุดงค์หลายรูปพยายามจะเข้าไปบำเพ็ญเพียร แต่ก็ต้องหามรุ่งหามค่ำหนีออกมา บางรูปสติแตก บางรูปมรณภาพขากลด แต่หลวงปู่มั่นในวัยหนุ่ม ท่านได้ยินกิตติศัพท์ความน่ากลัวนี้ ท่านกลับคิดว่า ที่ไหนน่ากลัว ที่นั่นแหละ คือที่ฝึกจิตที่ดีที่สุด ท่านจึงตัดสินใจแบกกลด เดินเท้าเข้าสู่ถ้ำสาริกาเพียงลำพัง บทที่หนึ่ง มารผจญทางกาย เมื่อไปถึงถ้ำสาริกา บรรยากาศเงียบสงัด วังเวงจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง คืนแรกๆผ่านไป สิ่งแรกที่ท่านเจอไม่ใช่ผี แต่คือความเจ็บปวด ท่านป่วยหนัก ท้องร่วงอย่างรุนแรง อาเจียนเป็นเลือด ร่างกายซูบผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ยายาอะไรก็ไม่มี ฉันข้าวแทบไม่ได้ ในวินาทีที่ความตายมายืนรออยู่ตรงหน้า จิตของท่านเกิดความท้อแท้แวบหนึ่งขึ้นมา อยากจะหนีกลับไปรักษาตัว แต่ทันใดนั้น จิตอีกดวงหนึ่งก็ตวาดสวนกลับมาว่า เอ้า จะตายก็ให้มันตายคาผ้าเหลือง ถ้าแค่นี้ยังทนไม่ได้ จะไปหวังนิพพานอะไร ท่านตัดสินใจสละตาย นั่งสมาธิขัดสมาธิเพชร ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าไม่รู้แจ้งเห็นธรรม หรือถ้าโรคไม่หาย จะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เด็ดขาด บทที่สอง อสุรกายร่างยักษ์ ในขณะที่จิตของท่านเริ่มดิ่งลึกเข้าสู่สมาธิ ร่างกายที่เจ็บปวดเริ่มชาด้าน ทันใดนั้น นิมิตอันน่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้น ที่ปากถ้ำมีร่างของบุรุษร่างยักษ์ ผิวดำมะเมื่อม สูงเสียดเพดานถ้ำ ดวงตาแดงก่ำเหมือนถ่านไฟ ถือกระบองเหล็กขนาดมหึมา ยืนจ้องหน้าหลวงปู่มั่นอยู่ เจ้ายักษ์ตนนั้นคำรามเสียงกึกก้องกัมปนาทว่า ไอ้พระขี้กัง มึงบังอาจมากที่มาแย่งที่อยู่กู ออกไปเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ออกกูจะทุบหัวมึงให้แหลกคาพื้น รังสีอำมหิตแผ่พุ่งเข้ามาจนขนลุกชันไปทั้งตัว นี่คือเจ้าที่หรืออสุรกายผู้ดูแลถ้ำที่เคยหลอกพระรูปอื่นจนเสียสติมาแล้ว บทที่สามธรรมะปะทะอธรรม หลวงปู่มั่นท่านไม่ได้ลืมตา และท่านก็ไม่ได้ตกใจกลัว ท่านกำหนดจิตถามกลับไปนิ่ง ๆ ว่า ท่านเป็นใคร ทำไมถึงโกรธแค้นอาตมาขนาดนี้ อาตมามาดี มาเพื่อปฏิบัติธรรม ไม่ได้มาเบียดเบียนใคร ยักษ์ตนนั้นตะขอกลับ กูเป็นเจ้าที่ที่นี่ ใครหน้าไหนก็ห้ามอยู่ กูฆ่ามาเยอะแล้ว หลวงปู่มั่นจึงเริ่มเทศนาสั่งสอนด้วยอำนาจแห่งเมตตาธรรมว่า ท่านเอ๋ย ร่างกายท่านใหญ่โต มีอิทธิฤทธิ์ขนาดนี้ แต่ทำไมใจท่านถึงแคบนัก ท่านสร้างกรรมทำเข็น ขับไล่ผู้ทรงศีล ท่านตายไปจะต้องตกนรกหมกไหมทุกทรมานกว่านี้ร้อยเท่า อำนาจที่ท่านมีมันช่วยท่านไม่ได้หรอกนะ คำพูดของหลวงปู่มั่นไม่ได้เป็นคำด่า แต่เป็นสัจธรรมที่แทงใจดำ จิตของท่านที่เปี่ยมด้วยเมตตาและไร้ความกลัว แผ่กระแสความเย็นยะเยือกไปปะทะกับความร้อนรุ่มของยักษ์ บทที่ สี่ การยอมจำนน กระบองในมือยักษ์ค่อยๆ ลดต่ำลง ดวงตาที่แดงก่ำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีปกติ ร่างกายที่ดุดันเริ่มสั่นไหว ยักษ์ตนนั้นสัมผัสได้ว่าพระรูปนี้ของจริง ไม่เหมือนใครที่เคยเจอ ท่านไม่มีความกลัวตายแม้แต่น้อย ที่สุดแล้ว ร่างยักษ์ก็ทรุดเข่าลงกราบหลวงปู่มั่น แล้วเปลี่ยนร่างเป็นเทวดาหนุ่มรูปงามกล่าวขอขมาว่า ข้าพเจ้าหลงผิดไปแล้ว ข้าพเจ้าขอถวายตัวเป็นศิษย์ ขอท่านจงโปรดแสดงธรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด หลังจากคืนนั้น อาการป่วยเจียนตายของหลวงปู่มั่นก็หายเป็นปลิดทิ้งราวกับปาฏิหาริย์ ร่างกายกลับมากระปรี้กระเปร่า และท่านก็ได้บรรลุธรรมขั้นสูงณถ้ำแห่งนั้นเอง บทส่งท้าย เสือเพื่อนยาก หลังจากปราบยักษ์ในนิมิตได้แล้ว ในโลกความจริง หลวงปู่มั่นยังต้องเจอกับเสือโคร่งตัวจริงเสียงจริง ชาวบ้านเล่าว่า เวลาท่านเดินจงกรมในป่าตอนกลางคืน จะมีเสือโคร่งตัวใหญ่เท่าม้า มานั่งเฝ้าท่านห่างไปไม่กี่เมตร ท่านเล่าว่า เสือมันไม่ได้จะมากินท่านนะ แต่มันมาฟังธรรมท่าน ท่านจะแผ่เมตตาให้มัน แล้วพูดกับมันว่า เอ้า ถ้าอิ่มแล้วก็ไปหากินทางอื่นนะ อย่าเบียดเบียนกัน ไปเถอะ เสือมันก็จะลุกขึ้นสะบัดหาง แล้วเดินหายเข้าป่าไปอย่างว่าง่าย ข้อคิดจากเรื่องเล่า เรื่องราวของหลวงปู่มั่น สอนให้เรารู้ว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด ไม่ใช่ยักษ์ ไม่ใช่เสือ แต่คือใจของเราเอง เมื่อใดที่เราเอาชนะความกลัวตายและความรักตัวกลัวตายได้ เมื่อนั้นโลกทั้งใบรวมทั้งภูตผีปีศาจก็จะสยบแทบเท้าเราครับ